สวัสดีฮะ
ใครจะขึ้นกันตลอด
ยืนสับวางโอเค1 2 3
โอ้โอ้
โอเค ถูกแล้วครับถูกแล้วโอเคนะครับ โอเค 3 2 1
สวัสดีครับ
พวกเรา
DEXX
ครับผม
เสียงใจอ่อยหน่อยเพราะวันนี้คือทั้งวันเลยเหมือนกัน
วันนี้ก็เดินสายตั้งแต่เช้าเลยครับพี่แต่ว่า
เพราะว่าเราไฟดับไหมต้องเดินสายหน่อย
โอ้ยแต่เมื่อเช้าสายจริง ไม่ใช่เพราะว่าเรามาถึงตรงแยกอโศกใช่ไหมแล้วมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นตรงที่รถติดมากแล้วเราต้องนั่งวินกันเพื่อที่จะไปเดินสายฮะก็เลย
ว่าเมื่อเช้าเนี่ยสนุกสุดๆเลยการที่เราต้องเดินไปขึ้น วินมอเตอร์ไซค์นะ
อุ้ย
ใช่ครับผม
พูดได้ฮะ
ติดพูดแล้ว
พูดไปแล้ว
น่าจะ
เขาพูดไปแล้ว
น่า
ไม่มีคนเห็นแล้ว
เห็นแล้วโอเคครับ
อ่ะวันนี้ เป็นถือว่าเป็นการรวมตัวในรอบกี่เดือนคะที่ออกมาเจอแฟน
เกือบ10 ปีแล้ว
ไม่ครับผมก็อยากจะบอกว่าแต่แบบว่าจริง ๆ แล้วต่อตอนอยู่หลังกล้องอ่ะเราก็มารวมตัวกันบ่อยเพราะว่าเราต้องมีการซ้อมด้วยมีการแบบทำอะไรแบบหลายๆอย่างครับผม
แต่ว่า ออกมาเจอ
แฟนๆก็เพิ่ง
ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
ครั้งล่าสุดก็
ไม่ใช่มิลเล่ มิลเล่ไม่เหรอ มิลเล่ครับมิลเล่ครับ
เป็นเดือนแล้วเป็นเดือนแล้ว
โอ้เป็น
เดือนแล้วใช่ใช่
เพราะโดยปกติไม่ค่อยได้ครบวง
ฮะ
เป็นวงที่ไม่ค่อยได้ครบวงเลย
ใช่เพราะตอนซ้อมเนี่ยทุกคนก็ต้องหาเวลาแบบว่า มาซ้อมแล้วก็จะมีบางวันที่แบบต้องครบจริงๆอะไรก็เราก็จะมีวันนั้นอยู่ในวัน2วัน3วันเลยครับแต่นอกนั้นทุกคนก็จะแยกย้ายมาซ้อมเพราะทุกคนติดงานคนละเวลากันก็เลยจะแบบต้องแบ่งแบบนี้เพราะทุกคนก็มีซีรีส์มีคู่มี วงอีก มีภาระต้องรับผิดชอบเยอะทุกคนก็เลยต้องแบบสู้ๆ
แฟนๆถามเยอะไหมคะ ว่าแบบว่าจะรวมตัวกัน กี่โมงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแฟนๆจะไม่ได้ถามว่าเมื่อไหร่จะรวมตัวกันแต่ว่าส่วนใหญ่จะถามว่าแบบช่วย spoil เพลงใหม่หน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ครับผมซึ่งพวกผมโล่งแล้วจริงๆพวกผมโล่งโล่งมาก
เก็บความลับมานาน
ใช่
จริงๆอ่ะ
จริงๆได้ฟังพวกเพลงนี่
ฮะ ไม่ใช่อันนี้พอเพลง2ปุ๊บจบแล้ว
เราแบบ heat เลยเริ่ม heat แล้ว
ใช่ใช่แบบ
เราเริ่ม heat
มันเริ่มร้อน
อย่ามา skinship ได้ปะ
อุ้ยขอโทษครับ
เฮ้ย
อุ้ยนี้เราโปรโมทเพลง2อยู่
ใช่ไง
สรุปคำตอบคืออะไร
อ๋อไม่มีอะไรฮะอันนี้แบบเป็นโค้ดลับเป็นโค้ดลับ
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าเกิดกลับไปย้อนดู ไลฟ์ที่เราโปรโมทเพลงไปจะมี
เราแนบชิด
อะไรบางอย่าง ใช่คือทุกคนสามารถแบบว่า
เราแนบชิดกันนะ
คือทุกคนสามารถแบบย้อนฟังได้หรืออะไรเพราะว่าเรามี spoil หรือกิมมิคต่างๆให้ทุกคนแบบได้ทำได้เห็นอะไรมากขึ้นมากกว่าเพราะว่าตอนนี้มันก็มีหลายๆอย่างที่เราทำไปแล้วอะไรครับก็เลยอยากให้ทุกคนแบบว่า สู้ๆครับ
สู้
อ่ะวันนี้มีโชว์ให้
แรก
อ๋อ
เออมีโชว์ให้ดูด้วยเพลง
อ๋อใช่ครับผมก็จริงๆอะครับผมก็เราก็อยากจะบอกว่าเราก็ตื่นเต้นมากตื่นเต้นตั้งแต่เช้าแล้วครับผมเพราะว่าตอนที่เราไปเดินสายเป็นไลฟ์สดด้วยอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าพอมางานนี้ก็เดี๋ยวก็เป็นร้องถ้าอยากที่จะฟังจัดเต็มอีกเดี๋ยวเราก็จะมีแบบว่าหลายๆ stage ให้ดูอีกครับสำหรับซิงเกิลสองใช่
ได้
มีอีกหลายงานเลย
เป็นน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มนิดหน่อย
ใช่ครับ
แต่ว่านี่คือต้อง
ไม่ได้เผ็ดมาก
ขอบคุณทางสยามเซ็นเตอร์มากๆเลยครับที่ชวนเรามางานนี้เพราะว่าทำให้เราได้โชว์กับโชว์เพลงนี้กับแฟนๆครั้งแรกเลย
ใช่ครับผมใช่
ได้โชว์ไวด้วยครั้งนี้
หลายๆคนก็เริ่มร้องได้แล้ว ส่วนเราก็ร้องได้แล้วเหมือนกัน
ก็ไว้เดี๋ยว
เราร้องได้ยังเรา
ตื่นเต้นมากพี่คือจริงๆ ทุกคนแบบตื่นเต้นคือปากสั่นมือสั่นหมดเลย
ผมเสียงหลงเลยเมื่อกี้
เสียงหลงเลย
ทำไมมันเป็นซิงเกิลที่สองแล้วความตื่นเต้นมันยังแบบ
โอ้โหเพราะ
คือ
จริง
ผมรู้สึกว่ามันด้วยความที่แบบว่าเราอ่ะไม่ได้เจอกับ DEXX บ่อยอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพอเราได้ทำซิงเกิลสองเนี้ย เราก็จินตนาการอยู่ในหัวว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะชอบกันเพราะว่ามันก็เป็น type ที่เราชอบด้วย
อืม
มันมีความคิดเห็นแบบหลาย ๆ อย่างว่าแบบเอ้ยเขาจะร้องตามกันได้ไหมเขาจะชอบไหมอะไรอย่างแต่ว่าพอมาวันนี้คือคนเยอะมาก ๆ จนเรารู้สึกแบบเอ้ยมันเยอะกว่าที่เราคิดไว้
ใช่
มากๆเลยครับก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่มา
ขอบคุณที่มานะครับ
ขอบคุณ DEXX ครับ
มีแบบว่าแต่ละคนชอบท่อนไหนของเพลงนี้กันบ้าง
อ่ะเราจะ
Love you
เอาดี
ชอบเพลง
มีด้วยเหรอ
ชอบท่อนปีเตอร์ไม่เป็นไรนะคนดี
เราไม่เป็นไรพอไม่เดี๋ยว
ๆดีๆอ่ะเตอร์เราเตอร์เรา
อ่ะแล้วคนอื่นล่ะคะ
เตอร์ชอบท่อน pre-hook ครับผมอ๋อ
เหมือนเมื่อกี้พี่ป๋อเขามองหน้าตีเขาจะส่งซิกว่าเขาจะพูดอะไรสักอย่างตีเอ้ยป๋อจะพูดอะไร
มันก็จะตอบเฉยๆตอบเฉยๆว่าชอบ pre-hook เหมือนกัน
จากนิดนึงนะลูก
ใช่ครับชอบ pre-hook เหมือนกันครับ แล้วก็ชอบแรปหูด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมันแรปไงนะ
อะไรนะ
ขอนิดนึงได้ไหม
เออ Let me say something to you อะไรวะ Let me say something to you มีบางสิ่งจะบอกที่อยากให้เธอได้รู้ว่าใจฉันมันกระวนกระวายมันสั่น every time I see your eyes
อะไรอย่างนั้น
ใช่
ซึ่งอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นลายเซ็นของพี่เดอะทอยนะ
อ่าใช่ เป็นลายเซ็นเลย
คือต้องบอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ติดหูผมมากๆมากๆเลย เพราะว่าตอนนอนผมก็ยังข้างเธอข้างเธออยู่เลย คือแบบทุกวันจริง ๆ คือทำให้ผมนอนไม่หลับด้วย
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำหลอน
มันหลอนเพราะ
ตื่นเต้น
ไม่เราซ้อมกับเพลงนี้หลาย ๆ ชั่วโมงด้วยแล้วก็ซ้อมเสร็จก็กลับห้องทวนท่าอีก
อ่า ใช่
เพราะอย่างเช่นคืนเช้าวันนี้เราก็ต้องแบบมามีไลฟ์
ไลฟ์สด
ไม่ใช่
ถ่ายทอดสด
เออถ่ายทอดสดโชว์ด้วยก็เลยแบบว่าตื่นเต้นมากๆกลัวจะผิดบล็อกผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผมก็สำหรับผมผมก็ไม่แล้วคุณชอบท่อนไหนอ่ะ
อ๋อ ก็ pre-hook ไง ผมชอบ pre-hook ครับ เพราะว่ามันเป็น pre ที่แบบว่าอยู่ในหัวตลอดเวลา
<laughs>
เออไม่
อันนั้นไม่ใช่ hook อันนั้น hook ใช่ไหมใช่ครับ hook ครับ
แย่มากครับผมส่วนผมชอบท่อนที่เราแบบเต้นเบรกแดนกัน ใช่แบบว่า
ลองให้ฟังหน่อย
มันจะมี beat ที่เราพูดกันแบบตึงตึงตึงโป๊ะตะเลตึงตึงตึงโป๊ะตะเลโป๊ะตึงใช่จริงๆครับไอตอนซ้อมอะเราอะซ้อมกันเนี่ยตึงตึงตึงจึ๊ดอะไรเงี้ย
อันนี้เพลงเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มันเป็นแบบว่า rhythm ที่อยู่ในหัวเราเราเต้นไง
ตึงตึง
เป็น beat ใช่นั่นแหละครับชอบ
เมื่อเช้าเจอพี่แบมด้วยสอนพี่แบมเต้นอย่าง
โอ้
อยาก
เพราะว่ามีคนฟินสุด เมื่อวานเมื่อเช้า
อ๋อผมเหรอ
ไม่รู้
ไม่ก็คือแบบว่าผมอะไปเจอกับพี่แบมแบมมาวันที่เขามาเปิดปาร์ตี้คือ Hometown ใช่ครับผมแล้วคือเหมือนตอนนั้นผมมาไปแต่ผมอะไม่ได้ถ่ายรูป เพราะว่าเหลืออีกคิวเดียวปุ๊บผมก็ได้ถ่ายแล้วกับเติ้ลเฟิร์สวันอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าแบบพอถึงคิวปุ๊บอะเหมือนเขาต้องรีบวิ่งไปเตรียมตัวก่อนแล้วจู่ๆก็ได้มาเจอกันอยู่นี่อะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วแบบพี่แบมก็ถามว่าแบบเอ้ยแบบได้ไปงานไหมอะไรประมาณนี้แล้วเราบอกว่าไปครับอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบได้เจอกันได้รู้จักกันครับ
แล้วสอนท่าพี่เขายัง
ไม่ได้สอนเลยครับ
ไม่ทันครับ
เวลามันกระชั้นชิดอะ
ใช่เจอกันเร็วมากๆครับผม แต่ก็รู้สึกว่าชีวิตติ่งการเจ็บของผมก็คอมแล้ว
เดี๋ยวต้อง complete อีกครับ
เออ
ทำไมอ่ะ
เราแต่เรามี challenge ใช่ไหมที่ใครสามารถไปเต้นเพลงเราได้ใช่ไหม
อ๋อ
เออ
ก็
จะมีสอนไหม
จะมีสอนไหม แล้วแต่ดวงของเราดีกว่าครับ ใช่ว่าแบบ
แต่ว่ามี challenge ในแอปนะครับ ที่เราถ่ายไปแล้วครับสามารถไปเล่น challenge กันได้เลย
ใช่
ครับผมทุกคนสามารถเล่นผ่านแฮชแท็ก
อกหักเป็น
อกหักเป็นอกหักเป็นเพื่อนเธอ B ใช่ครับผมแล้วก็ _B ซาอยู่ได้ครับผมใช่ครับผมซึ่งตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มเล่นกันแล้ว
Yes
บางคนก็คือแกะท่าตั้งแต่ตอนที่แบบเริ่ม
MV ปล่อยเลย
ใช่ครับผมเก่งมากเลยครับ
แล้วแกะเปมากเลยนะ
เขาบอกว่า
ชมขอชม
ขอสัก
นิดนึงตรงนี้ได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะขอเลยนะครับ
เต้นเหรอ
เต้นค่ะ
อ๋อเต้น
เออตั้งแบบแค่มือก็ได้
ปิดตาปิดตา
อ่าโอเค
อ่า
อ่า
เผื่อใครสนใจอยากจะ
สามสองแค่หลับตาลงจูบเบาๆให้เธอรู้ฉันอยู่ตรงนี้ให้ฉันได้ยืนอยู่ตรงข้างเธอข้างเธอในเวลาที่เธอเหงาข้างเธอข้างเธอไปข้างๆไปจนเช้าฉันขอพักเป็นเพื่อนเธอได้หรือเปล่า
ให้ฉันคนนี้ได้ดูแลหัวใจได้ต่อนะ
แป๊บนึงนะครับ
อะไร เจ็บปะเนี่ย
นี่เราดื้อ
โอ้คือพี่ถือไม้ขึ้นมาร้องเหรอ
ไม่ใช่ มันจะเห็นมาตรงนี้นั่นนะครับผม จริงๆอ่ะเรามีเป็น challenge ด้วยครับผมยังไงก็ของฝากด้วยตื่นเต้นเนาะ
เมื่อกี้ในหัวมาเรามีชานมอะไรชาไข่มุก
ไม่ใช่ ลาลาลา ครับผมประมาณนั้น
ก็ไปฟังเพลงกันได้นะคะแล้วก็ไปทำ challenge กันได้
ครับผมถ้าวันนี้พวกผมพูดไม่รู้เรื่องพวกผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่เพราะว่า
มัน
ช่วงนี้เราแบบ
บ้องออง
มากใช่
เดี๋ยวจะมีงานที่จะไปครบ6คนไหมคะ
จริงๆ
เราลองแบบ spoil ไปนิดนึงว่าเราจะ
บางแสนนะ
อ่ะเดี๋ยววันนั้นก็คือเดี๋ยวจะเต็มที่กว่านี้
โอ้วันนั้นผมบอกได้เลยครับ
เออ
เต็มที่มากๆ full out เลย
เออ
ตอนซ้อมก็ full out แล้ว ตอนโชว์นี่คือต้องมากกว่า full out นะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะพี่ยิมอ่ะ
full จริงๆตอนเนี้ย full จริงๆครับผม
อ่ะโอเคอ่ะฝากเพลงนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ขอฝากเพลงนี้ด้วยครับ ชื่อเพลงว่าอกหักเป็นเพื่อนเธอ
ใช่วับ
ก็ตอนนี้นะครับผมทาง MV นะครับผมก็ on แล้วที่ช่อง YouTube ของ DMD Music นะครับ แล้วก็ตอนนี้สามารถรับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มกำลัง ทยอยลงอยู่นะครับ
ที่เป็นอะไร
ใช่ครับผมมันคิดอยู่ในหัวเยอะมากครับผมก็ตอนนี้นะครับผมเพลงก็น่าจะมีหลาย ๆ ในแพลตฟอร์มแล้วนะครับผมแล้วก็เรามี challenge ด้วยนะครับผมทุกคนก็สามารถใส่แฮชแท็กก็คืออกหักเป็นเพื่อนเธอ _beside you ได้นะครับผมเดี๋ยวพวกเราจะไปส่องกัน
ใช่
ต่อให้ทุกคนจะใช้ acc หลุมหรือ acc จริงเราไปดูหมดจริงๆอย่าบอกนะ
ถึงเรา
แอคจริง
ถึงที่เขาจะเต้นไว้ในดาฟเราก็สามารถเห็นได้
เฮ้ยอันนี้อาจจะ
เอาไม่เห็นเหรอ
แม้แต่ดาฟเหรอ
เออ
ก็ได้นะครับผมซึ่งเราก็มีถ่ายเต้นเต็มๆของแต่ละคนลงไปในช่อง TikTok ของ DMD Music เรียบร้อยแล้วของ DEXX
ของ DEXX ครับ
ใช่ครับผมก็
มีอีกหนึ่งอย่างที่จริงถ้ายอดวิวหรือว่ายอดอะไรต่างๆ แบบครบเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์แบบเวอร์ชันพิเศษครับผม
อาจจะมาแบบว่าลำเนาะลำ
อาจจะเป็น
เราเป็น
อาจจะยังอาจจะยัง
T-Pop
เอาเหรอ
เป็นสาย dance
อาจจะเป็นอู๋คนเดียว
เอา
เดี๋ยวจะให้อู๋เต้นคนเดียวรำคนเดียวเลย
ไม่ได้ทุกคน
ก็ดีนะครับ
พี่ยิมบอกว่าอยากเต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่คือ เดี๋ยวไปเต้นใน Zomvivor ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนของท้ายเดือนเป็นเดือนของ Zomvivor ครับ เรามีงานกาล่าด้วยนะครับ
อ่า
เป็นแบบเนียน
เนียนๆครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยมาเกือบ2 ปีอะครับ แล้วก็มีการถ่ายเพิ่มถ่ายเพิ่มไปเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็น่าจะออก on ทีเดียวหมดพวกผมก็น่าจะดูกันพร้อมกันทีเดียวเหมือนกันนะเพราะว่า EP มันมีประมาณเกือบ
น้องยิมเบาๆหน่อย เดี๋ยวน้องยิมเข้าห้องด
นะ
พี่พูดไม่ได้เหรอ อันเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวรอดูอะไรนะ ดูเมื่อไหร่นะ
ไม่
เอาเหรอไม่รู้ว่า
มันยาวไปเมื่อกี้
อ่ะเราบอก
เอาเป็นว่าติดตามกันนะครับผม
เออ
กับ Zomvivor นะครับผม เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เราเจอกันแน่นอนบอกเลยว่าซอมบี้ไม่เหมือนใคร ดูเผ็ดเข็ดมัน
เออโอเค
ห้องดำ
เออรอเลยโอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีใครบอกเลย